ซ่อนมันได้เนาะ
วันนี้ตักปลาหลังบ้านนะคะ
ข้องแขนข้องขามัน โอ้ สามตัวเลย สามตัวใหญ่ขนาด
<laughs> เลี้ยงเป็นปี <laughs> ตัวโตเอี้ย
โอ้ ตัวใหญ่ขนาด
น้ำมันดำ
โอ้
ทำเป็นดิน
ทั้งดินทั้งหญ้า
แม่ตักอีกแล้ว เดี๋ยวให้มันถึง 90 นาทีมันก็ตักเลย อ๋อ ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ กี่ตัว ตัวนี้ตัวใหญ่
โอ้ อีแอวเฮ้ย
ตรงนี้ก็มีเนี่ย หนูเนี่ย ตรงเนี้ยโดน หนูเนี่ย ตัวเนี้ยโดน
โดนเหมือนกันเนาะ
เออ โดนใส่มัน ก็ถือว่ามันยังเยอะอยู่